เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไม่รอช้าค่ะ อันนี้เราจะมาเล่นนะคะ กระชับก้นนะคะ กล้ามเนื้อก้นแล้วก็ต้นขาด้านหลังกันนะ ท่าแรกของเรานะคะ นอนไปที่เสื่อโยคะเลยนะคะ นอนเป็นระนาบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขาข้างหนึ่งนะคะ ชันไว้นะคะ ตั้งชันไว้แบบนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งยกขึ้นไปข้างบนนะคะ ยกก้นขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็หายใจเข้าตอนขึ้น ตอนลงหายใจออกนะคะ จังหวะลงเราจะไม่ให้ก้นโดนที่พื้นนะ สังเกตนิดนึงนะคะทุกคน ทำข้างละ สามสิบ วินาทีนะคะ สองข้างจับเป็น หกสิบ วินาทีหรือว่า หนึ่ง นาทีนะคะ สังเกตดูนะคะ ขาจะพยายามตึงมากที่สุด เข่าไม่งอนะ อ่ะ ทำสองข้างค่ะ มาอีกข้างหนึ่งนะคะ สามสิบ วินาที อันนี้นะคะเป็นการกระชับก้นได้ดีนะคะ ใครที่ก้นใหญ่ก็ทำได้นะคะ ทำให้กระชับเล็กลงนะคะ ใครที่ก้นเล็กก็ทำให้มันกระชับใหญ่ขึ้นนะคะ แหม all in one เทียวนะคะ ในวิดีโอเดียวนะ ขึ้นหายใจเข้าและลงหายใจออก สู้ๆค่ะทุกคน ขึ้นหายใจเข้าและลงหายใจออก สังเกตดูนะคะ ตอนขึ้นจะให้สะโพกกับหน้าท้องเป็นระนาบเดียวกัน สังเกตดูนะ อย่ายกขึ้นสูงเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะคะ ตอนลงไม่ให้ก้นแตะพื้น ครบแล้ว โอเคค่ะ มาท่าที่สองนะคะ พร้อมไหมคะ ท่าที่สองของเรา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ท่าที่สองเอามือวางไว้ที่บริเวณเสื่อโยคะนะคะ วางให้ประมาณช่วงตัวเราเนี่ยแหละนะ ช่วงไหล่เรา เสร็จแล้วนะคะ ยกขาขึ้นไป จังหวะลงงอเข่า จังหวะขึ้นเข่าตึงไม่งอนะคะ คล้ายๆท่าเมื่อกี้เลยนะคะ จับเวลาข้างละ สามสิบ วินาที หนึ่งท่าก็คือ หกสิบ วินาทีนะคะ ตอนลงหายใจเข้าและจังหวะขึ้นหายใจออกและเข่าตึง ตอนลงงอเข่า ตอนขึ้นเหยียดเข่า ทำให้ถูกต้องนะ แนะนำให้ทำตามวิดีโอนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ หนึ่ง รอบก็พอนะคะ ทำช่วงไหน ช่วงไหนก็ได้นะคะ ที่เราสะดวก แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ อย่าทานข้าวนะคะ ช่วงที่ท้องว่างจะดีที่สุดนะ เพราะว่ามันจะทำให้เรานะคะ ใช้พลังงานกล้ามเนื้อได้อย่างเต็มที่นะคะ ท้องเราไม่ต้องไปใช้พลังงานกับการย่อยอาหารนั่นเอง งอหายใจเข้า ถีบขึ้นหายใจออกนะคะ ถีบให้ตึงที่สุด เราจะรู้สึกตึงก้นนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ตึงอันนี้ไม่โดนแล้วก็ไม่ถูกต้องนะคะ งอและถีบขึ้นไปนะคะ อธิบายเยอะนิดนึงเพราะอยากให้ทุกคนเข้าใจและเล่นถูกจะได้ไม่เสียเวลานะคะ บางทีเราเล่นผิดเล่นไปก็เสียเวลาไปเปล่าๆเลยนะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปการออกกำลังกายของเรา มาค่ะ ครบแล้วมาท่าที่สามต่อเลย ท่าที่สามไม่แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาหัวเข่านะคะ ท่านี้มันเป็นการกระโดดมันจะโดนหัวเข่าแน่นอน เพราะฉะนั้นห้ามทำถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาหัวเข่านะ เป็นการสควอต และกระโดดขึ้นนะคะ ตอนลงหายใจเข้าและขึ้นหายใจออก จังหวะลงนะคะ เข่าอย่าให้เลยปลายเท้านะคะ สังเกตดูเข่าไม่เลยปลายเท้า ทำด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ ขึ้นและลงนับเป็นหนึ่งครั้ง ลงหายใจเข้าและขึ้นหายใจออกนะคะ กระโดดสูงนิดนึงนะคะ ไม่ต้องสูงมากก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ากระโดดไม่ไหวนะ อันนี้ก็ ครบเรียบร้อยนะคะ พักสักครู่นะคะ แต่ว่าอย่าให้เกิน สามสิบ วินาที เพราะอะไร เพราะกล้ามเนื้อของเรามันจะทำงานไม่ต่อเนื่องนะคะ เอาง่ายคือมันไม่ burn ต่อเนื่อง อารมณ์เหมือนวิ่งแล้วหยุดนะคะ มันจะไป burn ต่อเนื่องได้ยังไงเนาะ ท่าที่สี่ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ ท่านี้นะคะเป็นการ lunge ไปด้านหลังนะว่า single leg lunge นะคะ lunge ไปด้านหลังแบบนี้ สังเกตนะคะ ข้างที่ยืนตรงด้านหน้านะคะ จะไม่ให้เข่าเลยบริเวณปลายเท้า ทำสองข้างนะคะ ข้างละ สิบสอง ครั้ง ซ้าย สิบสอง ขวา สิบสอง ลง หายใจเข้า ขึ้น หายใจออก ลงและขึ้นนับเป็นหนึ่งครั้งค่ะ โอเค อันนี้ทำข้างหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวข้างขวานะคะ เดี๋ยวเราจะสลับไปทำข้างซ้าย ซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ทุกคน ท่านี้นะคะก็โดนเต็มๆนะคะ บริเวณก้นแล้วก็แอบมีโดนต้นขาด้านข้างนิดนึงนะคะ ต้นขาด้านหลังก็โดนไปเต็มๆเลย ลงหายใจเข้าและขึ้นหายใจออกนะคะ ภาพอินโฟกราฟิกด้านขวาล่างนี้นะคะ เป็นการแสดงว่าโดนกล้ามเนื้อตรงไหนนะคะ สีแดงนะคะ คือโดนเต็มๆก็คือก้นแล้วก็ต้นขาด้านหน้านะ แล้วก็กล้ามเนื้อช่วยนะคะ ก็จะเป็นบริเวณช่วงนะคะ สีเหลืองๆนะคะ คือต้นขาด้านหลังนั่นเอง ทุกคนค่ะ ท่านี้นะคะ ถ้าเราไม่ตึงก้น ไม่ตึงต้นขาด้านหน้า อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ลงหายใจเข้าและขึ้นหายใจออกนะ ท่าที่ห้า พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่ห้าอันนี้นะคะ ก็คือให้นอน นอนลงไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็ เป็นการเหมือนแบบสไลด์อะค่ะ สไลด์ขา ก็คือถ้าทำเป็นไปได้นะคะ เอาพวก พวกผ้าคีริ้วนะคะ หรือว่าผ้าอะไรเงี้ยมาก็ดี มันจะทำให้เรานะคะ มีไม่มีแบบแรงต้านเยอะนะคะ มาทำให้ลื่นเวลาเล่นนะ ท่านี้นะคะ นอนลงไปที่เสื่อโยคะนะคะ แล้วก็หาพวกผ้าคีริ้วนะคะ มารองเท้าไว้นะคะ ทำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะคะ ยกก้นขึ้นสูงๆ ก้นอย่าให้โดนพื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ก้นเป็น กับสะโพกนะคะ เป็น บริเวณระนาบเดียวกันนะคะ อ่า จังหวะงอเข่าขึ้นมาหายใจเข้า จังหวะเหยียดไปข้างหน้าหายใจออกนะ ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะทำทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราหาได้ในบ้านเนาะ ผ้าคีริ้วง่ายมากเลยนะคะ จริงๆก็ ไม่อยากไม่ได้แบบต้องการทุกคนใช้อุปกรณ์หรอกเนาะ แต่ว่าบางทีใช้ก็ดีนะ อันนี้จริงๆไม่ใช้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วรู้สึกว่ามันฝืดนะคะ มันฝืดมากๆ หรือว่าแบบ เขาเรียกอะไร มันไม่ค่อยคล่องตัวเวลาเราสไลด์เนี่ย เอาผ้าคีริ้วมาลองดีกว่านะ มาค่ะ single leg lunge นะคะ ข้างขวา ทำไป ยี่สิบ ครั้งค่ะ งอหายใจเข้าหนูและหายใจออกนะคะ งอหายใจเข้า เหยียดไปหายใจออกนะคะ งอและเหยียดนับเป็นหนึ่งครั้ง แนะนำนะคะให้ทำตามวิดีโอ หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ เล่นจบแล้วเล่นวนอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ต่อวันทำทุกวันเลยนะคะทำทุกวัน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เห็นผลแน่นอนนะคะ เราจะรู้สึกว่าก้นเด้งกระชับขึ้นมาทันทีนะคะ คนก้นเล็กก็ดูเด้งขึ้น คนก้นใหญ่มากก็ดูกระชับขึ้นนะคะ ลองไปทำตามดูนะ แล้วก็พยายามนะคะ คุมอาหารงดของทอดหวานมันเค็มและ ทานโปรตีนให้เพียงพอนะ จะอธิบายเยอะนิดนึงนะคะ แต่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะอยากให้ทุกคนเข้าใจเพื่อเราจะได้เล่นถูกต้องปลอดภัยและเห็นผล อันนี้คือสโลแกนของเรา ท่าสุดท้ายค่ะทุกคน พร้อมไหมคะ ท่าสุดท้ายอันนี้ไม่ยากเลยนะ ให้ทุกคนนะคะวางมือไว้นะคะ แบบนี้บนเสื่อโยคะ แล้วก็วางนะคะ ความกว้างก็คือประมาณช่วงตัวเราอะเนาะ และทำยี่สิบครั้งนะคะ ท่านี้ leg circle นะคะ คือการ ทำเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเรายกขานะคะ หมุนให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ทำข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาค่ะ อันนี้เป็นข้างขวานะคะ หมุนหนึ่งรอบนะ เป็นหนึ่งครั้งค่ะ ทำด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งค่ะ ข้างซ้าย ยี่สิบ ขวา ยี่สิบ นะคะ พบกันได้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์เวลา สี่โมงตรงนะคะ เรามีนัดกันแล้ว ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แชร์ให้เพื่อน หรือว่าแชร์ให้คนในครอบครัวก็ได้นะคะ แบบช่วงนี้รู้สึกว่าอยากกระชับก้น อยากทำก้นเด้งๆนะคะ เอาไปเลยนะคะ แชร์ไปเลย วนแบบนี้นะคะ จังหวะลงนิดนึงนะคะ ไม่ให้ขาโดนพื้นนะคะ ทำหมุนเป็นวงกลมนะคะ โอเคค่ะ ต่อเลยนะคะ อีกข้างหนึ่ง ยี่สิบ ครั้ง พร้อมแล้วหมุนจังหวะขึ้นให้สูงที่สุดนะคะ สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ใครไม่กดรีบกดนะคะ นิดนึงนะคะ ชมแล้วก็ช่วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงเนาะ กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า อ่ะ หมุนไปค่ะ หมุน หมุนแบบนี้นะคะ ให้เป็นวงกลมไปเลย ท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเขม่าท้องด้วย โดนหน้าท้องด้วยนะคะ ทุกคน ทำวนไปค่ะและมันจะเห็นผลนะคะ ขอทุกคนนะคะ มีหุ่นสวยสุขภาพดีไปทำตาม ทานโปรตีนให้พอนะคะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ทำทุกวันและจะเห็นผล สู้ๆค่ะทุกคน